สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำตัวนี้ค่ะ โปร 10 แพ็คนะคะของ Panda กระดาษทิชชู่หนานุ่มค่ะ 4 ชั้น เป็นทิชชู่แขวนผนังไม่ฟอกขาวนะคะ เยื่อกระดาษไม้ไผ่ไร้สารเรืองแสงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นกระดาษทิชชู่หนา 4 ชั้นเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นสีธรรมชาตินะคะ 1 แพ็คนี่มี 1,000 ชิ้นค่ะ เก็บได้นานถึง 3 ปีเลยนะคะ ให้เราเก็บไว้ในที่ร่มพื้นที่แห้งค่ะ ตัวนี้เขาจะมีแถมตะขอมาให้ 2 ตัวด้วยนะคะ ใช้เปียกหรือแห้งดูดซับน้ำได้ดีค่ะ นุ่มสบายอ่อนโยนต่อผิวนะคะ เด็กทารกใช้ได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ ตัวนี้ไม่มีสารเรืองแสงนะคะเพื่อนๆ ใช้จากเยื่อไผ่ดั้งเดิมจากธรรมชาติค่ะ ใช้สบายราคาประหยัด ไม่มีกลิ่นนะคะ สามารถทิ้งลงชักโครกได้ค่ะ แขวนตามจุดต่างๆในบ้านได้เลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องอาหาร แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ ลายน้องหมีน่ารักนะคะ หมี Panda อีกฝั่งก็จะเป็นน้องช้างค่ะ นี่เป็นแบบดึงนะคะเพื่อนๆ ฉีกง่ายใช้ง่ายค่ะ น่าใช้ ราคาคุ้มค่าจริงๆเลยค่ะ
เมื่อคืนอัศวินพยายามฆ่านิพากันดากับนิพาชาลีไม่อยากเชื่อเลย เป็นไปไม่ได้ แล้วเริ่มจากที่ปลายทางตะวันสีเหลือง
เฉลี่ยแล้วต่อห่อราคา 16 บาทกว่าๆเองค่ะเพื่อนๆ น่าใช้นะคะ ได้ต้อง 10 แพ็คใหญ่ๆเลยค่ะ เราซื้อตุนและเก็บไว้ได้เลยนะคะตัวนี้ พัดลองแกะดูแล้วนะคะ หนา4มีทั้งหมด 4 ชั้นเลยนะคะ 1 แผ่น และด้านล่างตรงนี้ก็สามารถฉีกได้ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้สะดวก ราคาสบายค่ะ นี่ค่ะ ห่อใหญ่นะคะเพื่อนๆ คุ้มมากเลย นี่ น่ารักนะคะ ลายเขาน่ารักเหมาะสำหรับแขวนได้ตามมุมบ้านต่างๆเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านหนึ่งเป็นน้องหมี Panda อีกด้านเป็นน้องช้างนะคะ 1 แพ็คมีปริมาณ 1,000 ชิ้นค่ะ สนใจสินค้ามีปักตะกร้าไว้ที่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสินค้าดีๆมาแนะนำเพื่อนๆใหม่ค่ะ วันนี้รีวิวเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ